อยากเก่ง TOEIC ต้องมาฝึกโจทย์ประจำวันกันนะฮะ ข้อนี้ใน choice เนี่ยมีคำว่า shortly, such, ever แล้วก็ otherwise เฉลยเร็วๆก่อนครับ ตอบเป็นข้อมดน้อย an มาดูทีละตัวเลย เริ่มจาก shortly ก่อน shortly เป็น adverb มีความหมายเหมือน soon มีความหมายเหมือน soon แปลว่าเร็วๆนี้ฮะ เช่นเราบอกว่า she'll be arriving shortly หรือ soon หล่อนจะมาถึงเร็วๆนี้นะ พวกเราอ่ะควรจะเตรียมขนมขบเคี้ยวไว้ให้พร้อมนะ ไม่งั้นหล่อนโมโหหิวมาตบฉันทำไงเนี่ย shortly แปลว่า soon shortly แปลว่า soon ส่วน such อย่าเอาไว้ด่าเพื่อนนะฮะ such แปลว่าเช่นนั้นอย่างนั้นน่ะ จริงๆ แล้วในภาษา grammar เขาเรียกว่า pre-determiner เอาง่ายๆนะ มันคือคำที่อยู่หน้า a and the ได้ แต่จำความหมายไปก่อนแล้วกัน such แปลว่าเช่นนั้นอย่างนั้น สมมติครูเบิร์ตเนี่ยบอกว่า โอ้โห สวยมากเลย I've never seen such a beautiful sunset before. ฉันน่ะไม่เคยเห็นพระอาทิตย์ตก sunset สวยเช่นนั้นมาก่อนเลย such เช่นนั้นอย่างนั้น such เช่นนั้นอย่างนั้น Ever เป็น adverb มันจะแปลว่า at any time คือในช่วงเวลาใดหรือเวลาใด ๆ ก็ตาม at any time ในเวลาใด ๆ ก็ตาม สมมติครูเบิร์ตถามเพื่อนว่า แก แกเคยไปนิวยอร์กมาก่อนไหม Have you ever been to New York City? แกเคยไปนิวยอร์กมาก่อนไหม ในช่วงเวลาไหนก็ได้อะเคยไปมาบ้างไหม ดังนั้น ever จะมีความหมายเหมือน at any time แปลง่ายๆ เหมือนเราพูดว่า Have you been to New York City at any time? เคยไปนิวยอร์กซิตี้บ้างไหม ช่วงเวลาไหนก็ได้ ไหนเล่ามาสิ Ever at any time ever เท่ากับ at any time คำสุดท้ายครับ otherwise แปลว่ามิฉะนั้น otherwise มิฉะนั้น เช่นบอกว่า I'm glad you reminded me to bring an umbrella. ฉันยินดีรู้สึกขอบคุณมากเลยอะที่แกเตือน reminded เตือนให้ฉันเอาร่มมาด้วย otherwise มิฉะนั้นฉันคงเปียกเปียกโซกเลย soaked แปลว่าเปียกโซกครับ เปียกปอนเลยเปียกแบบแฉะมากอะไรประมาณเนี้ย otherwise มิฉะนั้น otherwise มิฉะนั้นเป็น adverb เหมือนกันนะ ต้องแปลโจทย์เนาะเพราะว่าข้อนี้เนี่ยใช้ grammar ตัด choice อาจจะยากไปนิดนึง โจทย์เขาบอกว่า ผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำของแคนาดา จะทำการปล่อยรุ่นใหม่ออกมาเร็วๆนี้คำที่ขาดไปน่าจะเป็นเร็วๆนี้ตอบ shortly such ever otherwise ความหมายไม่เหมาะสมฮะ มาดูศัพท์กันครับ leading มันจะแปลว่าที่เป็นผู้นำใช่ไหมก็หมายถึงว่า เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ เป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จหรือมีชื่อเสียงหรือดีที่สุดนั่นเองครับ launch เป็นศัพท์ที่ต้องจำให้ได้ออกสอบแน่นอน แปลง่ายๆเลยแปลว่าปล่อย ปล่อยสินค้าวางขาย ปล่อยเรือลงน้ำหรือปล่อยโปรเจกต์ออกมาอย่างนี้เป็นต้น launch ปล่อย launch ปล่อย ฝากคำคมทิ้งท้ายครับคำคมในวันนี้เนี่ยเขาบอกไว้ว่ายังหาไม่เจอ เขาบอกไว้ว่า อ้าวครูเบิร์ตเปลี่ยนหน้าไปไหนแล้วเนี่ย Every step you take towards your goal ทุกๆก้าวที่คุณมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายของคุณ brings the destination shortly closer มีคำว่า shortly ด้วยเนาะแปลว่า soon ใช่ไหมมันจะทำให้คุณเนี่ยใกล้ถึงเป้าหมายของคุณมากขึ้นเรื่อยๆฮะมีเรื่องมาเล่าครับ เป็นเรื่องสมมตินะ เป็นยุคไดโนเสาร์ใกล้สูญสูญพันธุ์ ปรากฏว่ามีอุกกาบาตเนี่ยถล่มโลก เกิดไฟไหม้ไปทั่วโลก แล้วเมืองที่ไดโนเสาร์ที่ชื่อว่าจอร์จอยู่เนี่ยกำลังได้รับความเสียหายอย่างหนักไดโนเสาร์เนี่ยแทบจะหมดเมืองไปแล้ว จอร์จเลยบอกตัวเองว่าฉันต้องหนีออกจากเมืองนี้ให้ได้ ได้ข่าวลือมาว่าที่ปลายขอบฟ้ามีภูเขาลูกหนึ่ง ปลอดภัยจากอุกกาบาตชนโลก เนื่องจากว่าถ้าเกิดไปอยู่ในภูเขานั้นเนี่ยจะมีถ้ำใหญ่มาก ไดโนเสาร์สามารถมุดไปอยู่อาศัยได้ถาวรเลย และปลอดภัยจากอุกกาบาตแน่นอน จอร์จเชื่อว่าภูเขาลูกนั้นน่าจะเป็นทางรอดของมัน มันก็เลยเริ่มออกเดินทาง แต่สุดขอบฟ้าเนี่ยไกลมาก ระหว่างเดินทางก็เห็นไดโนเสาร์ล้มตาย ไดโนเสาร์ท้อแท้ ไดโนเสาร์สิ้นหวังบอกกับจอร์จว่า ฉันเดินไปไม่ไหวแล้ว เพราะยิ่งเดินก็รู้สึกว่ามันยิ่งไกลมากกว่าเดิม แต่จอร์จบอกตัวเองว่าทุกๆก้าวที่มันก้าวไปเรื่อยๆเนี่ยเท่ากับว่าเป้าหมายยิ่งใกล้เข้ามากขึ้นทุกที วันไหนเหนื่อยมากก็บอกตัวเองว่าเฮ้ยวันนี้เดินไปแค่ถึงต้นไม้นั้นพอ พอถึงแล้วยังมีแรงใช่ไหมอ่ะเดินต่อไปถึงหินก้อนนั้น เอายังมีแรงเหลืออยู่ เดินต่อไปถึงแม่น้ำแม่น้ำสายนั้น ในที่สุดจอร์จก็ถึงภูเขาลูกนั้นจนได้ มีภูมีไดโนเสาร์ไม่มากฮะที่รอดชีวิต ถามตัวเองนะว่าเราอยากจะเป็นจอร์จหรือเปล่า ในการสอบ TOEIC แน่นอนว่าเราต้องเรียนรู้เยอะแยะมากมายถูกไหมใครสมัครคอร์สครูไปแล้ว วันไหนขยันมาก นักเรียนก็ก้าวไปเยอะๆเลย เรียนไปเลยหนึ่งบท แต่ถ้าเกิดวันไหนเหนื่อย เปิดฟัง ห้า นาทีก็ยังดีจำไว้นะว่าทุกๆการเรียนรู้ของนักเรียน หมายความว่านักเรียนกำลังได้ใกล้เคียงกับเป้าหมายของนักเรียนมากขึ้นเรื่อยๆ คะแนนที่หวังไว้กำลังใกล้เข้ามาแล้ว เป็นกำลังใจให้ทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ